เปิดคลิปแรกแบบง่วงๆ ด้วยคลิปโดมิโนร่วง ฟังดูไม่ดีเลยแฮะ ไม่เป็นไร เอาคล้องจองไว้ก่อน Oh my god นี่มันคือภาพโฮโลแกรมจริงดิ ยังกับ CG ในซีรีส์อูยองอูทนายอัจฉริยะเลย ว้าวซา นี่มันคือมิติใหม่ของไฟเพดานชัดๆ อยากจะทำไฟในห้องให้เป็นไฟวิ่งแบบนี้บ้างเลย เฮ้ย มันเปลืองน้ำไหมเนี่ย หยอกหยอกว่าจะไม่เล่นมุกนี้แล้วเชียว แต่มันอดไม่ได้อะน้ำกระจายเป็นบาเลียเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาต้นไม้มาหมุนในน้ำแบบนี้ มันต้องมี something like that แน่ๆ คงไม่หมุนเล่นๆหรอก พูดซะดิบดีปรากฏว่าเขาทำเล่นๆเป็นคอนเทนต์ <laughs> นี่คือสลาแมนเดอร์ยักษ์นะครับ ถ้าเจอที่ไทยนี่ผมว่าอาจจะมีขอหวยกันแน่เลย แต่ถ้าเป็นที่จีนเขาจับแดกเลยนะครับ เพราะมันเป็นวัตถุดิบรสเลิศมีราคาสูงมาก โอ้ พอเทน้ำลงไปแล้วเม็ดโฟมหลากหลายสีก็จะลอยขึ้นมาที่ขวดด้านบนนะครับ ดูเพลินดีแฮะ แต่ผมว่าดูพี่แกลำกังฟูอยู่ข้างหลังเพลินกว่าอีก Awesome guy มันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะจับไม้แล้วข้ามกลับไปกลับมากลางอากาศแบบนี้ โอ้โห เฮ้ย ถลกหน้าดินขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ ยังกะเปิดพรม เปิดออกมามีแต่ดินขี้เลน แต่โคตรคุ้มค่าพอได้ปลาตั้งหนึ่งตัว หยอกหยอกมีอีกเยอะแหละ ว่าเจ๋ง รู้แหละว่ามันลอยได้เพราะแม่เหล็ก แต่ไฟมันติดได้ยังไงอะ โอ้โหโอเอซิสปริ้นออกมาจากรูตะแกรงเป็นแท่งๆเลย อันแน่มีภาพย้อนกลับอีก เป็นลูกเล่นที่ผมชอบมาก มันทำให้วิดีโอดูน่าสนใจกว่าเดิม แม่เจ้า เคยได้ยินแต่ม้าไม้เมืองทอย อันนี้ช้างไม้เมืองอะไรไม่รู้นะครับ แต่โคตรอลังการ ไม่น่าใช่ที่ไทยนะ ไม่เคยได้ยิน เห็นหนังยืดได้แบบนี้ เขาไม่ได้กินผลปีศาจแบบลูฟี่เข้าไปนะครับ แต่เขาน่าจะเป็นโรคหนังยืดผิดปกติ หรือภาวะที่เส้นเอ็นทั่วร่างกายหย่อนแต่กำเนิด โอ้โห อันนี้คืองานแต่งหรือว่าอะไรใครทราบบ้าง มีการเอาพลุกระดาษใส่หลังรถกระบะ แล้วมายิงโปรยปลายเต็มไปหมดเลย สัมผัสได้ถึงความเป็นสิริมงคล เย้ย ในพริกหยวกมีอะไรไม่รู้ขาวๆ ฟุ้งออกมาเต็มเลยครับ มีความคล้ายพวกควันบุหรี่ไฟฟ้า ไปชมความโหดราวกับโกรธลุงข้างบ้านของเจ้าเครื่องบดจีนเครื่องนี้กันครับ ท่อโลหะอันเบอเร่อ เผลอแป๊บเดียวแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยเชียว เอาลวดที่ดัดเป็นเลข8มาวางลงบน โฟมเหรอ ละลายเลย อย่างนี้ก็แสดงว่าลวดต้องร้อนมากเลยนะสิ แล้วจับได้ยังไงอ่ะ จับมือเปล่าด้วย เขาจะทำอะไรกับลูกเต๋าเหล่านี้ จับตาดูให้ดี เขย่าแป๊บ พาง เจ้ามือไฮโลถูกใจสิ่งนี้ อุปกรณ์นี้ดี เหมาะกับมีใช้ในห้องน้ำตามห้างตามโรงพยาบาลมากเลย เอาวิธีผูกเชือกรองเท้าแบบคูลๆมาฝากครับ อันนี้แบบคูลๆใช่ไหม เดี๋ยววันหลังเอาแบบนั้นเลียมาให้ดู เอางงงงกูก็งง หืม โอ้ เขามีวิธีการปั้นแป้งเป็นก้อนที่แปลกดีแฮะ คือเขาม้วนให้เป็นรูปกรวยก่อน น่าลิ้มลอง ใครตอบได้บ้างครับว่า วัสดุที่เขากำลังใช้เครื่องจักรเฉือนตัดให้เป็นร่องอยู่นี้ มันคือวัสดุอะไร งุ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะตาหนูลูก ทำตาเล็กตาน้อยซะด้วย หน้าหมันเขี้ยวจริงๆ ไปดูเขาขุดหลุมทรายด้วยบิ๊กไบค์กันครับ แค่ใช้บิ๊กไบค์ขุดยังขนาดนี้ แล้วจะใช้ฟุตลองขุดจะขนาดไหน ถุยไม่ใช่ไส้กรอกเซเว่นไอ้บ้า นี่คือเมนูทะเลถังนะครับ แม้จะใส่ถุงมาก็เรียกว่าทะเลถังอยู่ดี เป็นหนึ่งในเมนูที่ผมโปรดปรานมาก แต่กินไม่บ่อยนะ เพราะว่าแถวบ้านผมนั้นหากินยาก เชดเป็นการเอาเปียก้างปลามา adapt เป็นทรงใหม่ที่เก๋ไก๋ไฉไลไม่ซ้ำใคร ว้า นี่ทำไมสาธิตให้ดู ผมไม่รู้นะครับเนี่ยว่าอุปกรณ์นี้ใช้ในการขูดหน้าปูนส่วนเกินออกน่ะ ไปดูพี่เขายิงปืนเพนบอลกันครับว่าซีเมนต์ปานไดมุมกล้องแปลกดีแฮะ แม่เจ้าเอาจัดจัดเข้าเป้ากลางเกือบทุกนัดเลย ล้ำจริงไม่ติงนัง ถ้าบ้านเรามีที่จอดจักรยานแบบนี้บ้างนะครับ มันจะช่วยให้คนอยากปั่นจักรยานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย เพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าจักรยานจะหายเลย อันนี้ก็ล้ำครับ มันเป็นเครื่องสั่นต้นไม้ครับ สั่นเพื่อให้ใบหรือว่าผลผลิตมันร่วงลงมา เป็นไงแค่แป๊บเดียวร่วงเกือบหมดต้น อันนี้จัดเป็นเทคนิคการเทน้ำมันเครื่องใส่เครื่องยนต์หรือเปล่าครับ หรือว่าปกติเขาก็ทำกันอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ เหมือนเอาแกงใส่เข้าไปในปาท่องโก๋เลยอะไอ้ก้อนสีน้ำตาลคล้ายสบู่ที่เขาติดเข้าไปในกระดาษนั้น มันคืออะไรอะใช่ของกินหรือเปล่า แค่ดูเขาเทเรซินสีแดงลงไปในตัวอักษรที่เป็นป้ายไฟ ก็ทำให้ฟินได้ นี่คือ CG ประตูรั้วที่ยกตัวได้เหมือนไม้กั้น มันดูเป็นไปได้นะ น่าจะเอาไปสร้างเป็นของจริงได้ ไอ้เราก็ว่าเปิดรูปไอน์สไตน์ทำไม ที่แท้ก็จะยืมน้ำลายไอน์สไตน์มาช่วยเปิดหน้าหนังสือคิดได้ยังไง ไม่น่าเชื่อเลยครับว่า แค่ไอการตักลูกบอลแต่ละสีไปใส่ในแก้วสีเดียวกัน มันก็ทำให้ฟินได้ แต่ถ้าเหลือไว้สักลูก มันจะเปลี่ยนจากฟินเป็นหงุดหงิดเลย ปับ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  ผมว่าคลิปนี้ตัดต่อไม่ยากเท่าการถ่ายทำนะครับ แต่ละจังหวะมุมกล้องมันต้องเป๊ะมาก Terrific ไปชมส่วนหนึ่งของกระบวนการการผลิตวอฟเฟิลกรอบกันครับ ใครเคยกินบ้าง เอาไปกินคู่กับไอศครีมตักที่เป็นลูกๆนะ โคตรเข้ากัน ป๊าดแป้งมาเป็นผืนเป็นแผ่น ยังกับฟิล์ม wrap อาหาร ถ้ามองผ่านๆนึกว่าเป็นผ้าอะไรสักอย่าง ใส่อะไรน่ะเขียวๆ ให้ตายเถอะ ทั้งหมดนี่คือรองเท้าที่พี่แกสะสมไว้ หรือว่าพี่แกเปิดร้านขายรองเท้าวะนี่ เยอะจัดๆ เยอะจนเอามาวางเรียงเป็นวอลเปเปอร์ได้เลย น่าจะเป็นการผลิตเค้กหรือว่าขนมปังหน้าเนยสดหรือเปล่าครับ ตัวแป้งเป็นสีน้ำตาลแบบนี้น่าจะเป็นรสกาแฟหรือไม่ก็ช็อกโกแลตนะ น่ากินน่ะ ไปชมคลิปล้มโดมิโนที่เรียงแบบเส้นตรงกันครับ ไม่มีการคดเคี้ยวตรงอย่างเดียว ถึงแม้จะดูธรรมดา แต่ว่าโดน แป้งคล้ายพวกแป้งขนมไดฟูกุเลยครับ แม่พูดแล้วก็อยากกินเลยแฮะ มีการใส่ไส้ครีมด้วยเหมือนครีมที่แต่งหน้าเค้กเลยครับ ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนี้มันคล้ายพวกถั่วกวนเลยครับ แต่ไม่น่าใช่หรอก น่าจะเป็นแป้งนั่นแหละ มาเป็นถาดเลย ไปดูเครื่องจักรติดฉลากบนขวดเครื่องดื่มกันครับ เครื่องดื่มที่ว่าน่าจะเป็นสุราหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นสุรินทร์จะอยู่ติดกับเขมร เอาไปก่อนนะนึกไม่ออก <laughs> alert อะไรขนาดนั้นลูก เดินจงกรมใหญ่เลย ขยันเดินจริงๆ ว้าว มันคือเครื่องปอกเปลือกมะพร้าวเหรอ เออเจ๋ง ผมเดาว่าน่าจะเป็นโรงงานผลิตน้ำกะทิหรือเปล่า What อันนี้มีไว้ขัดส้วมหรือขัดดากเนี่ย <laughs> สุดปะล่ะเล่นรูบิกพร้อมกับเล่นฮูลาฮุปไปด้วย นอกจากสมาธิจะต้องดีแล้ว เอวก็ต้องดีด้วย ไม่เน้นงานเร็ว เน้นงานเอว ใกล้แล้วนิดเดียว เรียบร้อย เครื่องทำความสะอาดรถทัวร์อัตโนมัติ แบบนี้ก็มีด้วยหรือนี่ แม่ยังกับ car care เคลื่อนที่ เป็นเครื่องจัดเรียงขวดที่ไม่ได้มีกลไกอะไรซับซ้อนเลยครับ แต่ว่าเจ๋งจะนับขวดจะไหลมาตามรางเรียงเป็นแถวตอนเรียงหนึ่ง สวยงาม What มันเป็นท่ออะไรทำไมพับได้ด้วยอ่ะ เป็นยางเหรอ คือเขาลนไฟให้ปลายมันอ่อน จนไปสวมกับไอเนี่ยได้ แต่มันคือวัสดุอะไรล่ะ เออ เล้าไก่เขาดูดี ดูเป็นระบบระเบียบ ดูมีมาตรฐานดีจัง และดูสะอาดสะอาด ที่เขากำลังเกี่ยวกันอยู่นี้ มันคือต้นอะไรครับ ต้นข้าวเหรอ ใช่ต้นข้าวสาลีปะ ต้นยาวๆแบบนี้ มันเป็นอุปกรณ์ติดสว่านใช้สำหรับกลึงปลายไม้ ให้มันเล็กลง ง่ายดีแฮะ โรงงานผลิตปูนซีเมนต์มีวิธีการบรรจุปูนลงถุงอย่างนี้นี่เองอ่ะ ไปดูพี่เขาขัดผิวโลหะกันครับ เงาวับจับตา เงาอย่างกับกระจกเงาก็มิปาน ดูดิ เดาว่าน่าจะเป็นการทำพวกขนมเปี๊ยะหรือเปล่า มีการใส่ไข่แดงเค็มเข้าไปด้วย เขาเอาเหรียญเก่าๆมาร้อยเชือกติดกันได้งดงามอย่างน่าอัศจรรย์ ผมได้ยินเสียงในใจพวกคุณนะ มึงก็พูดเวอร์เกิน โอ๊ะ อุ้ย ฟิน โอโยโย เหมือนเงากบจริงๆเลย หาทำเด้อสู คิดได้ไง ปูคล้ายๆปูนาเลยแฮะ แต่รู้สึกเหมือนตัวจะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่ทุกตัวเลย เขาตัดปลายแผ่นยางให้มีลักษณะเป็นฟันปลา แล้วก็เอามาประกบกันเหรอ เฮ้ย ไปดูการทำผนังลายอิฐโดยการนำเทปกาวมาติด แล้วก็ลอกออกให้เป็นลายอิฐกันครับ แม่ อย่างนี้ลอกเพลินเลยเชียว ดูเหมือนจะเป็นมะเขือเทศตากแห้งนะครับ ผงขาวๆที่เอามาโรยไม่รู้ว่าคืออะไร ใช่เกลือหรือเปล่า ประมาณว่าเอามาดูดความชื้นออกจากมะเขือเทศผมมั่วนะ ไปดูเครื่องจักรเจาะรูท่อเหล็กกันครับ อือหือ ไวจัด เฮ้ย เข้าท่าแฮะ เขาเอาแกลลอนนะครับ มาตัดทำเป็นรางสำหรับลำเลียงน้ำลงไป แม้แต่การใส่ดินในกระถางต้นไม้ก็มีเครื่องช่วยใส่หรือนี่ มีไว้ใช้สำหรับปลูกต้นไม้ขายโดยเฉพาะเลย ขนาดแค่เห็นควันไหลลงมายังฟินขนาดนี้ แล้วถ้าได้กลิ่นของธูปหอมด้วย จะฟินขนาดไหน ไปชมงานศิลปะสุดเฟี้ยวจากการพับหน้าหนังสือกันครับ โอ้ พับเป็นคำว่า inspire แปลว่าสร้างแรงบันดาลใจ ลากันไปด้วยขนมครัวซอง สอดไส้ อะไรย่ะ ยังกระสังขยาใบเตย
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน